สวัสดีค่ะ ทำซาลาเปาเจแบบจี่ในกระทะ เราก็สามารถนำไปนึ่งได้ในสูตรเดียวกัน สูตรนี้ไม่ต้องนวดแป้งนะคะ นุ่มอร่อยมากๆ มาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ สองถ้วยครึ่ง ยีสต์หนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาล สองช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราใส่น้ำลงไป สามส่วนสี่ถ้วยตวงน้ำมัน สองช้อนโต๊ะค่ะ เราคนส่วนผสมให้ เข้ากันนะคะ เมื่อแป้งจับเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอามือ นวดให้เขาเข้ากัน พอที่จะไม่มีฝุ่นแป้ง ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะลงน้ำมันที่ก้นอ่างนิดนึง แล้วเราก็จะพักแป้งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เขาขึ้นฟูค่ะ เรามาทำตัวไส้กันค่ะ น้ำมันสองช้อนโต๊ะ วันนี้ใช้เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมสดหนึ่งขีด แล้วก็เจียวจนเห็ดหอมเขาเหลืองหอม แล้วก็ใส่มันแก้วห้าร้อยกรัมนะคะ ลงไปผัด ผัดให้นุ่นให้นิ่มเลยนะคะ จากนั้นก็แครอทหนึ่งหัว เราจะใส่น้ำไปครึ่งถ้วยแล้วเราก็ปิดฝานะคะ ให้เขาเอานุ่มๆ จากนั้นเราก็ใส่พริกไทยหนึ่งช้อน ผงเห็ดหอมหนึ่งช้อน ผัดให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำมันหอยเจค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วเราก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ก็จะได้ไส้ มันแก้วเห็ดหอมค่ะ เมื่อแป้งพักได้หนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็มาโรยแป้งนวลลงที่กระดานนะคะ จากนั้นเราก็นำแป้ง ลงมานวด ไล่อากาศออกนะคะ แล้วก็คลึงเป็นเส้น วันนี้ก็จะทำให้ดูสองตัวนะคะ สูตรแป้งตัวนี้ก็สามารถนำไปนึ่ง หรือ นำไปจี่ในกระทะได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้กระทะก้นไม่ลึกก็จะทำตัวแป้ง ยี่สิบห้ากรัมนะคะ ส่วนซาลาเปาเราจะทำตัวแป้ง สามสิบห้ากรัมนะคะ แล้วก็ตักไส้ห่อค่ะ เมื่อห่อครบก็วางไว้บนซึ้งนึ่งนะคะ รอให้ซาลาเปาขึ้นนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีกับซาลาเปาเราก็สามารถนำไปนึ่งได้ค่ะ ส่วนนี้ก็เราจะเอามาจี่ในกระทะก็ใช้แป้ง ยี่สิบห้ากรัมนะคะ ตักไส้แล้วก็ห่อค่ะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ พักให้เขาขึ้นประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เรามาดูตัวซาลาเปาที่นึ่งนะคะ ฟูนุ่มสวยงาม เมื่อเราพักครบ ยี่สิบ นาทีเราใส่น้ำมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เรานำซาลาเปาที่ฟูขึ้นแล้วเราก็ลงมาจี่ เมื่อเห็นก้นเขาเหลืองๆเราก็เร่งไฟเป็นไฟกลางนะคะ เติมน้ำเดือดลงไปให้ได้ครึ่งลูกของซาลาเปานะคะ ปิดฝาสัก สี่ถึงห้า นาที ก็จะสังเกตว่าน้ำเริ่มแห้งเราก็เปิดฝา ก็เป็นอันสุกแล้วนะคะ กรอบนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ